อัดเอาอาน เออแอมเอียน มูละอา อ๋องอันอา ชัดเหรอ
I I O E E อองโอไออองดาวสี่กอง ได้บะหนึ่งใบ สะกาปกได้ชอได้หนึ่งใบ แล้วก็
อย่างนี้ค่ะทุกคน เนี่ยที่สองสามคนที่เขาพูดไปเมื่อกี้พูดไม่ช้าไม่ช้าเนี่ยค่ะเขาตื่นเต้นค่ะทุกคนเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ ก็คืออันเนี้ยค่ะ คือบัตรเข้างาน The Champion ซึ่งมีมูลค่า 2,000 ค่ะ และเมื่อคุณนะคะ จับจองเป็นเจ้าของบัตรนี้แล้วนะคะ คุณยังจะได้โปรตีนเนี่ยค่ะแบบนี้เลยกระปุกใหญ่ๆ800 กรัมค่ะ 2 กระปุกค่ะทุกคน แต่ถ้าคุณนะคะไม่อยากได้แบบกระปุก จัดไปเลยค่ะ แบบกล่อง ซึ่งคุณก็จะได้ไป 1 บัตรแบบนี้ ได้โปรตีน 4 กล่องค่ะทุกคนและสามารถที่จะเลือกรสชาติได้ด้วยทั้งหมดมี 3 รสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสงาดำรสกล้วยหอม แล้วก็ยังมีรสกาแฟด้วยนะคะ ซึ่งโปรตีนของเราก็คือโปรตีนพืชนะคะ ช่วยดูแลในเรื่องของรูปร่างผิวพรรณผิวเล็บผมได้หมดเลย แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะคะ ไม่ใช่อาหารเสริมนะคะ ยังไม่พอค่ะ บัตรนี้มูลค่า 2,000 แต่คุณยังได้ลุ้นรางวัลรวมกว่า 1 ล้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามูลค่า 480,000 นะคะ แล้วก็ยังมีรางวัลเงินสดอีกเยอะแยะมากมาย รวมแล้วมากกว่าหลักล้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะจับจองทักทายไปหาคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับคุณได้เลยนะคะ บัตรมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะด่วนๆเลย